ยพี่สาวมาต่อยอดพระป่าเลยจ้าสาธุอนุโมทนาด้วยพี่เด้อ
อะไรนะนึกเนื้อไม่ออก ตาสวยจังเลย
โอ้ยสาธุอนุโมทนาอยู่ที่
เอ่อ
ต่อยอดคนเดียวเลย
โอ้ยรัก
คนบอกว่ายากอย่างเด้อ
เข้าไปเลย
เธอแต่มาแค่เธอมองมา
ยอมด้วยใจตัวเองให้มันม่วน ท่านมันกันแล้วแม่
ตัวชา
เหมือนคนอื่นเนี่ยเอาใจคนอื่นทำนะ
เหมือนคนไข้ หนัก
ตาสวยจังเลย
โอ้ มันบอกแล้วใจนะต้องเลยไปทำเอง
ตาสวยจังเลย เอากวักมือเรียกแล้วกวักมือเรียกแล้ว
มันจะจัดงานกันนี้นะ
เร็วๆบอกเร็ว
ขอบคุณด้วยพี่เด้อ
พี่ลินเข้าไปเลย เข้าไปเลย
ขอบคุณหลายๆขอบคุณอนุโมทนาคุณปิยะเกต
ๆเอาเถียงกันแล้วเอา จ๋า
พี่ลินไปขอให้นะคะ
นางรัตนาพรม่วงเล็กเราได้ครอบครัวมาเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินพี่สาว
ครับ ครับ
พี่หมอขอเพลงส้มตำนะคะ
มาเอาโฉนดด้วยต่อเฮือนายปิยะเกตนาง
ครับ
ทำไมพูดเยอะวะ
รัตนาพรม่วงเล็กขอให้เป็นอยู่ที่มาเป็นคาถาที่ดินทรัพย์สินเงินทองไหลนองนองมา
เพลงส้มตำเหรอ ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ
ด้วยคาถาของหลวงปู่ทวดว่าสังยุตาปุตะจะตะจ่งสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จจ้า
อยๆรสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่าย
อ่าขนมม้วนไว้ที่
บอกคนนี้เลย จะบอกได้ต่อไปนี้
ม้วนไว้
มันเป็น
เอาม้วนม้วนแล้วเก็บไว้นะจ๊ะนะครับ
วิธี วิเศษเหลือละหรือวิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอ
เออม้วนเก็บไว้อย่างนี้นะจ๊ะ พรุ่งนี้ก็จะกรอกในเครื่องก็ได้เอาไปติดไว้ที่
ลูกพอเหมาะเหมาะสับ
ห้องพระ เนาะมันเป็นภาระปัจจัย
สับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมอ่อนเยี่ยมกลิ่นอาย
เนาะเพราะว่ามันทำด้วยใจ นะครับอะไรมันจะยิ่งใหญ่กว่าใจมันเป็นไปไม่ได้ละ
ตกลงกันได้
นะครับใจเราเป็นใหญ่
โอเค
ใจเราเป็นนาย
ขอบคุณนะครับฟังไม่แค่นี้ฮะ
นะครับใจร่างกายไปไหนก็ได้
ครับขอบคุณครับ
ยังไงอ่ะ
นะครับก็ใจเนี่ยเขาเรียกว่าสุดยอด
สองคนนี้
นะครับเขาเรียกว่าใจดีคือใจพระพุทธเนาะ
ตาหวาน
ใจงามคือใจพระธรรม
จากเพชรบุรี
ใจดีคือใจพระพุทธใจดีคือใจพระธรรมใจงามคือใจพระสงฆ์
ฟังให้เธอ ติดตาม
ไอ้ที่จิตใจที่มั่นคงคือใจใครอะใจเราอะ
นะ เอาสักท่อนไหมสักท่อนไหม หนุ่ม
เออใจเรา
ทุ่งกระโจ
นะครับใจเรานี่เป็นสิ่งที่มั่นคง
กทองฝากเพลงรักลอยล่อง
ทำอะไรมันก็สำเร็จ นะครับทำอะไรมันก็ย่อมสำเร็จ
สู่ห้อง ใจ
ขอบคุณเด้อ
ฉั น เสียงเพลงที่ครวญชวนใจ
ขออนุโมทนาเด้
รัก ฝากรำพันถึงเพชร
อ
เมื่อกี้ไปบอกอะไรพี่ไรอัน
บุรี
ไปบอกให้ติดตาม TikTok หนูเหรอ
โอ้สุข
<laughs> ฮะ
ใจ
ไปบอกอะไร
ก็ประกาศจากปีไหนน้อง
ขอบคุณครับ
บอกอะไรเหรอ
ขอบคุณครับอ่ะผู้สุดท้ายฮะ
นมัสการ
คนนี้
จ๋า
มา มาทางเหนือทางใต้
จ๋าอะไรนะ
ขอให้สุ่มเย็น
วันที่ไม่มีคำตอบวันที่ได้คำตอบ
เย็นอกเย็นใจ
วันที่ได้คำตอบเหอะวันที่ไม่มีคำตอบ
กัน ครับ แต่สุดท้ายรักไม่เป็นอะไร
<laughs> เราไม่ได้เลยวันที่ไม่ได้คำตอบ
แต่สุดท้ายรักไม่เป็นอะไร
โอ้ย แต่ละคน
วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
รักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
ยาว ร้อยเก้าปี
อ่ะรักเก่าข้างกองฟางครับปิดท้ายกันครับเชิญนะ
เธอปันใจเพลงสุดท้ายนะคะ
ครับ
อ่า
คน
อะไรนะข้าวต้มมัด
ขอบคุณมาก
ข้าวต้มมัดนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยนะคะ
นะ ไอ้น้อง อะไรนะ ครัวซอง ไปเทพอีกแล้ว
เหมือนเว็บอันนั้นแหละเจ็ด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 
คนอายุสี่สิบ
วันนี้เป็นค่าข้าวต้มมัดนะคะ แม่แม่ใครจะมอบนะคะ แจ้งหน้าไลฟ์ได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้ยอดหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยค่ะ
เพราะว่าประเด็นนี้จะเป็นปีเป็นรองนะครับเป็นปีอายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นมากเลยนะ คนอายุเกิดเจ็ดสิบห้าปีได้นี่ถือว่าสุดยอด เจ็ดสิบห้าปีนี่ถือว่าเป็น อายุที่สูงแล้วนะ นะครับเป็นอายุที่สูงละ เป็นเป็นเป็นจะเลียวไว้ นะพี่น้องเป็นจะเลียวไว้ ฉะนั้นจะถึงกับสัญญาอย่างแรกที่ มันจะต้องมีเป็นบุญแม่ อย่างอายุแปดสิบห้าปีแน่นอนหกสิบปีจะนอนปี อ่าสามสิบปี อ่า รู้ตัวเสมอ มันยังน้อยนะแม่เนาะมันยังน้อยพอสมควร
แม่มานิดห้าร้อยค่ะ
เพราะว่าพี่น้องมันเกิดสมบูรณ์แบบนั้นนะที่ว่าเป็นที่ดูนะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับเป็นที่ดูแล้วเนาะ ความความเป็นที่ได้ เป็นยังไงได้ แม่จ๋า ขอให้แม่โอยอดพระปาลอยฟ้า ก็ขอแม่ขอให้มาสุขแม่เด้ ขอให้แม่มีความสุขขอให้แม่มีแต่ความเจริญ
แม่อุดมศิลป์สองร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ได้เจริญ
น้าปากลับเลยค่ะ เดี๋ยวน้องกลับด้วยค่ะ
อยู่กับแม่ อยากตั้งใจแม่ให้กับพ่อแม่ เยอะว่า กราบไหว้บูชาช่วย
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะคะ
แม่ก็แม่ นะครับดูแลก็แม่ นะครับดูแลก็แม่ ก็ นำแม่ นะครับเพราะว่าพ่อแม่นั้นเป็นองค์โปรดของลูก เป็นเทวดาของลูก บางคนนี่คือพ่อแม่แม่โอ้โห ของคุณ
โอ้ยอิ่มจะแย่ เอาไว้กินที่โรงแรมนั่นแหละดีแล้ว
ด่าพ่อด่าแม่
ปิดเปล่า
ตีพ่อตีแม่โดยไม่รู้
ปิดสองหมื่นเหรอ น่าจะไม่ได้กินแล้วเนี่ยอิ่มจะแย่แล้ว
ใจ แล้วมันก็มีบาป
เดี๋ยวหมอมปิดให้สองหมื่นนะ ขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวจบแล้วหนูก็ต้องลงไลฟ์เลยนะคะเพราะว่าต้องขึ้นรถกลับเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะตอนนี้ยอดได้หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะคะน่าจะหมอบปิดนะคะสองหมื่นบาทนะคะวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะข้าวต้มมัดสองหมื่นบาทนะคะพี่มาร์คปิดขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะ แม่นันทพัฒน์สามร้อยนะจ๊ะขอบคุณนะคะสามร้อยครบแล้วใช่ไหมสองหมื่นนะคะขอบคุณนะคะ เอาวิ่งไปให้หน่อยเดี๋ยว
ให้หมอมไปให้ไหม
ไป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 
ขอบคุณครับผม
ข้าวต้มมัดสองหมื่นขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะคะ
ได้ เดี๋ยวถ่ายรูปรวมสักนิดนึง
สาวอาวินีนะครับมี
สามีเอาไปให้
ขอบคุณครับ
นะครับเป็นคนอยู่ที่มาเป็นราคาที่ดินทรัพย์สินเงินทอง
นะครับ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
มีจดหมายเขียนไปเติมไปด้วยนะ
ฝุ่นจริงๆนะเนี่ย
อุ้ยตังร่วง ฮะ ร่วงแล้วร่วงแล้วเขาเก็บแล้วเขาเก็บแล้ว
น้องกลับกับหนูนะคะเพราะพรุ่งนี้มีงานนะจ๊ะก็เลยขอกลับด้วยเลยนะคะถ้านั่งเครื่องบินมันถึงช้านะคะ
คิดว่าการครับ ขอบคุณด้วย โอเค นะครับ
ก็เลยกลับเลยนะคะเพราะว่ามีงานเช้านะคะ
ถ่ายรูปรวมสักหน่อยนะครับวันนี้นะครับขอบคุณ วัดใหม่สุวรรณแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
แม่กุใต้ด้วยนะครับขออนุญาตปรบมือหน่อยครับถ่ายรูปสักหน่อยนะมา
ค่าข้าวต้มมัดสองหมื่นนะคะแล้วก็มาลัยออนไลน์นะคะ เอาไปเลยค่ะกุหลาบผีเสื้อมงกุฎนะคะหัวใจนะคะเอาไปด้วยเนี่ย เดี๋ยวพี่ผลถือไปละ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
ซ้ายขวาเหยียบมานิดนึงนะจ๊ะเดี๋ยวพี่ไปเล่นต่อด้วย
ถ่ายรูปก่อนนะถ่ายรูปก่อนนะ
มีเงินทองใจไร้โรคา
อ่ะหนึ่งสองสาม
เย้
นับกันก่อนสิ